สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ พามาชมพูลวิลล่าเปิดใหม่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม ครับผมแบบ เจ็ด ห้องนอน ชื่อว่า DJ P สาม และ P สี่ ขนาด เจ็ด ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ ห่างชายทะเลเพียงไม่ถึง หนึ่งร้อย เมตรครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปเราพาไปดูชายทะเลกันเนาะจะเป็นบ้านติดกัน สอง หลัง บ้านแฝดสองหลังติดกันแต่แบ่งเปิดนะครับผม สองหลังรวมกันก็ได้ สิบสี่ ห้องนอน หลังนึงจะจุได้ สิบ สิบสี่ อ่า เจ็ด ห้องนอนครับผม เนี่ยครับบรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับแอดมินจะอาจจะขออนุญาตทำคลิปเดียวแล้วพาชมสองหลังเนาะเพราะว่าหลังแรกตรงนี้จะเป็นของ พี สี่ นะครับแล้วเดี๋ยวภายในเราไปดูของ พี สาม กันตรงนี้ก็จะเป็นสระแต่สระสองฝั่งเหมือนกันแต่แค่เป็นเป็นการ mirror กันนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นสระขนาดใหญ่เหมือนกันครับมีที่นั่งแช่มีโซนเด็กนะครับผมแล้วก็ด้านในก็เป็นโซน private อย่างนี้เลยนะครับห้องนอนชั้นบนมองเห็นวิวทะเลเช่นกันครับเดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของตัวบ้านกันครับผม อ่าแล้วในส่วนด้านนี้เป็นหลังของ พี สาม นะครับผมบ้านภายในเหมือนกันต่างแต่งแค่แค่ด้าน facade ด้านหน้าเท่านั้นเองนะครับผมฟังก์ชัน option ขนาดสระว่ายน้ำเหมือนกันทั้งหมดมีน้ำตกบริการทั้งหมดติดกันได้เลยนะครับผมแล้วตรงนี้ครับบรรยากาศภายนอกจะให้ option เหมือนกันมีถังน้ำแข็งมีเตาบาร์บีคิวมีโต๊ะทานอาหารด้านนอกนะครับผมขนาด สิบ ท่านมี bean bag ให้นะครับมีที่ตากผ้าให้นะครับผมเราไปดูด้านในบ้านกันครับ อ่าพอเรามาดูด้านในบ้านนะครับผมบ้านจะให้ค่อนข้างความ high ceiling นะครับผมเผลอๆมากกว่าตึกสูงสามชั้นนี่ครับให้ความโปร่งโล่งสบายไม่รู้สึกอึดอัดเลยครับผมตรงนี้ก็จะเป็น โต๊ะทานอาหารในบ้านมีแอร์ข้างในตรงนี้สามตัวแล้วก็มีโต๊ะพลูด้วยนะครับผมโต๊ะพลูแล้วก็ชุดคาราโอเกะจาก เจ บี แอล ที วี ขนาดใหญ่แล้วก็มีมิกเซอร์นะครับผมอ่าให้เสียงค่อนข้างดีเลยและสามารถเปิดจากสมาร์ททีวีได้ด้วยนะครับผมให้ให้บรรยากาศให้ดูบรรยากาศเผื่อใครอยากจะมาต่ออะไรมิกเซอร์นะครับผมจะเป็นรุ่นนี้แล้วลำโพงก็ เจ บี แอล นะครับผมมีไมค์ให้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูของส่วนของตรงครัวกันครับตรงครัวตรงนี้ก็จะเป็น ครัว indoor ไม่มีครัวนอกนะครับเป็นเตาไฟฟ้าขนาดสองเตานะครับผมแล้วก็มีอุปกรณ์จานชามครัวไมโครเวฟหม้อหุงข้าวแล้วก็กาน้ำร้อนนะครับมีถังขยะมีกะละมังซึ้งล้างจานครกนะครับผมแล้วก็มีตู้เย็นขนาดใหญ่ให้ถังน้ำแข็งขนาดเล็กให้บริการเช่นกันครับผมเราไปดูในส่วนต่อไปกันครับ อ่าพอถอยมาจากครัวตรงด้านนี้นะครับ เราจะพามาดูห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับผมห้องนอนห้องที่หนึ่งชั้นหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งจะมีสามชั้นสองจะมีสี่ห้องนอน จะเป็นเตียงขนาดหกฟุตและสามฟุตครึ่งนะครับผมแล้วก็มีห้องน้ำในตัวมี rain shower เช่นกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง นะครับผม และตรงนี้ครับห้องนอนห้องที่สองนะครับผมก็จะเป็นเตียงขนาดเดียวกัน ห้องน้ำขนาดเดียวกันเลยครับผมอ่าส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำที่เป็น connect กับห้องนอนริมสระชั้นหนึ่งนะครับผม นี่ครับจะเป็น connect กันนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนริมสระชั้นหนึ่งกันครับ ห้องนอนริมสระชั้นหนึ่งก็คือจุดเด่นก็จะเห็น take view สระได้ขนาดเตียงก็เช่นเดียวกัน ตรงนี้โต๊ะเครื่องแป้งจะแตกต่างกับห้องอื่นนิดนึง แล้วก็มีห้องน้ำในตัว เช่นกันครับ นี่ครับห้องน้ำในตัวก็จะเหมือนที่เราไปดูเมื่อสักครู่นี้มานะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชั้นสองกันครับผม บันไดขึ้นตรงนี้ครับจะเป็นบันไดวน แบบ modern สวยเลยครับผม เดี๋ยวเราขึ้นมาดูชั้นสองกันครับชั้นสองก็คือจะมีทั้งหมดสี่ห้องนอนนะครับเป็นห้องนอนขนาดใหญ่และก็ค่อนข้าง high ceiling เลยครับผมอันนี้ห้องนอนห้องแรกเดินจากบันไดขึ้นมาก็จะเจอเตียงขนาดหกฟุตหนึ่งเตียงสามฟุตครึ่งหนึ่งเตียงนะครับให้บรรยากาศ high ceiling ค่อนข้างสูงเลยครับให้นอนรู้สึกโปร่งโล่งสบายตรงนี้จะมีที่แขวนเสื้อผ้านะครับมีคำคมดีๆนะครับแล้วก็มีโต๊ะวางเครื่องแป้งแล้วก็ห้องน้ำในตัวเช่นกันครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องต่อไปกันครับ ห้องนอนห้องต่อไปก็จะติดกันเนี่ยครับตรงนี้จะเป็นบรรยากาศโล่งๆนะครับผมมองตรงไปด้านหน้าจะมีห้องนึงมองเห็นทะเลด้วยเดี๋ยวเราไปชมกันเนาะแต่ว่าห้องต่อไปก็จะคล้ายๆกันและห้องน้ำขนาด layout เดียวกันนะครับผม High Ceiling เช่นกันครับอุปกรณ์ภายในห้องเหมือนกันแต่ห้องที่สามของชั้นสองนะครับผมจะเป็นห้องที่มีเตียงขนาดห้าฟุตหนึ่งเตียงอ่ะหกฟุตหนึ่งเตียงและเตียงสามฟุตครึ่งสองเตียงนะครับสำหรับห้องนี้ก็จะเป็น หลังคาจะเตี้ยลงมานิดนึงแต่ก็ยังให้ความโปร่งโล่งมีห้องน้ำในตัวมีโต๊ะเครื่องแป้งเช่นกันครับมาดูห้อง master ของที่นี่ครับห้อง master ของที่นี่จะอยู่ด้านนี้ครับจะเป็นห้องหกเตียงหกฟุตขนาดสองเตียงนะครับบรรยากาศจะมองเห็นทั้งสระว่ายน้ำและก็เห็นทะเลแบบนี้เลยครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตซูมให้เนาะอันนี้ซูมเป็นสิบเท่าเลยอ่ะไว้ที่ step แบบนี้ครับผมอ่าก็จะเห็นทะเลแบบนี้เลยครับผมห้องนี้ก็ยังมีห้องน้ำในตัวนะครับเดี๋ยวแอดมินพาไปดู ครับผม และเดี๋ยวส่วนท้ายคลิปนะครับห้องน้ำในตัวเนี่ยครับมีแยกโซนเปียกแห้งเครื่องทำน้ำอุ่น rain shower เช่นกันเดี๋ยวส่วนท้ายคลิปเดี๋ยวเราไปชมทะเลกันครับ อ่าเราเดินออกมาจากประตูบ้านนะครับ พี สาม นะครับเดินไปตรงนี้มองนิดเดียวก็เห็นทะเลนะครับจะเป็นทางเดินลงทะเลแบบ private นะครับลูกค้าที่มาพักโครงการนี้เท่านั้นที่สามารถใช้ทางเดินนี้ได้นะครับ นี่ครับผม ส่วนด้านซ้ายของเราก็พอดีมีลูกค้าครับผมจะเป็นบ้านที่มี beachfront เลยครับผมที่เป็นบ้านที่ชื่อว่า พี หนึ่ง และ พี สอง ที่เราเคยถ่ายไปแล้วสามารถย้อนดูคลิปได้ก่อนทางลงตรงนี้นะครับจะมีที่ล้างเท้าให้ด้วยนะครับผมนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น private beach ครับผม เนี่ยครับเป็น private beach บรรยากาศค่อนข้างดีเลยครับ อ่าตอนนี้เรามาช่วงเช้า มีต้นหูกวางให้ความร่มรื่นครับวันนี้แดดยังไม่มาก นะครับชายหาดก็ นุ่มนวลดีครับผม หากใครสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับทางขวามือเราจะเป็นเมืองพัทยาครับผม ทางซ้ายมือก็จะเป็นโอเชียนมารีนา อ่า นะครับก็ไม่ได้ไกลเมืองมากนะครับขอบคุณครับ